รายการสภาโจ๊ก เป็นรายการที่แสวงหาเฉพาะความบันเทิงเท่านั้น อย่าดราม่าเพราะมาม่ากินเยอะๆอาจทำให้ร่างกายขาดสารอาหารได้
และท่านสมาชิกครับเสียงจากปวงประชาเราได้รับการสนับสนุนมาจาก จี เอส เอ็ม Advance ชีวิตเหนือระดับครับทำให้สภาโจ๊กของเรามีระดับมากขึ้นครับ ต่อไปนี้ ท่านสมาชิกสภา ในวาระแรกครับที่จะพูดถึงกันก็คือการพิจารณายกร่างกฎหมายเกี่ยวกับสมุนไพรไทย ซึ่ง ท่านผู้นำฝ่ายแค้น ท่านจะกล่าวนำการอภิปรายในวันนี้นะครับขอเรียนเชิญท่านพเยาว์พัฒนพงศ์ครับ
ท่านประธานสภาโจ๊กที่เคารพอย่างสูง ท่านที่ปรึกษา รวมทั้งสมาชิกสภาโจ๊ก ทุกท่านคะ ดิฉันพเยาว์พัฒนพงศ์ ผู้นำฝ่ายแค้น จะมาขอกราบเรียนท่านประธานและท่านสมาชิกรวมทั้งพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่าน ด้วยความรู้สึกอันล้ำลึกจากหัวใจ ถ้าท่านสมาชิกฝ่ายรัฐบวมไม่สนใจสิ่งนี้ ดิฉันไม่ว่าค่ะ แต่ถ้าท่านไม่จัดทำ ดิฉันทนไม่ได้เพราะผลลัพธ์นั้นจะกระเทือนถึงความเป็นไทยต่อพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนค่ะ เรียนขอเรียนสมาชิกโดยเฉพาะฝ่ายรัฐบวม ผ่านท่านประธานว่า ในการร่างกฎหมายสารพัดชนิด ใหญ่จึงไม่คิดถึงภูมิปัญญาไทยของบรรพบุรุษ ที่จะต้องร่างกฎหมายให้เป็นสัญลักษณ์ชั่วลูกหลานเหลนโหลนภายหน้าไม่ใช่เพื่อตัวของท่านเอง ท่านประธานที่เคารพอย่างสูงคะ สิ่งหนึ่งที่ดิฉันอยากจะกล่าวแทนพี่น้องปวงชนชาวไทยคือ อันชาติไทยนั้นเป็นชาติเก่าแก่มายาวนาน ตั้งแต่สมัยธราวาวดีศรีวิชัยสุโขทัยมาอยุธยาธนบุรีถึงรัตนโกสินทร์ท่านสมาชิกฝ่ายรัฐบาลคะท่านทราบหรือเปล่าเราเพิ่งฉลองสองร้อยยี่สิบปีรัตนโกสินทร์ ประเทศไทยเรามีประวัติศาสตร์อันยาวนาน
ท่านท่านผู้นำ ท่านผู้นำฝ่ายแค้นครับ ท่านสมาชิกจากจังหวัดเชียงใหม่ จะประท้วงเรื่องอะไรครับ ขอบคุณมากครับนั่งลงได้แล้วครับ ท่าน รีบรีบพูดนะครับ
ครับท่านประธานสภาครับผมสมภาคชูโชติจากจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้มาฟังท่านผู้นำฝ่ายแค้นนะครับได้อู้แล้วเนี่ยเรื่องสองร้อยกว่าปีกรุงเทพอย่างนี้นะครับ ใครบอกสักหน่อยครับตั้งเชียงใหม่นี่เจ็ดร้อยป่ายแล้วครับ อายุเชียงใหม่เจ็ดร้อยกว่าปีครับ
เราเราไม่ได้พูดถึงเชียงใหม่นะครับ
โ
เชียงใหม่ก็อยู่เฉยๆไปเลยครับ
อ้
ครับจะจะกี่ร้อยปีก็อยู่เฉยๆครับไม่ไม่เกี่ยวกับเชียงใหม่
โอ้กรุงเทพครับ อ๋อครับ บักบักบักสมาครับสมาครับ
ครับครับ ท่านท่านประดิษฐ์เรื่องเดียวกันหรือเปล่าครับ
เรื่องเดียวกันครับ
ครับเชิญเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพ ผมประดิษฐ์กิตติรดีกุลครับ สมาชิกสภาโจ๊กจากจังหวัดกรุงเทพมหานครเป็นสมาชิกสภาโจ๊ก เพียงคนเดียวครับ ที่เป็นชาวไทยแต่เชื้อสายจีนเราควรเริ่มต้นที่ดีครับท่านประธาน
ครับเข้าใจแล้วครับ
นะครับในเรื่องของการประชุม ผมยังไม่ได้พูดเข้าประเด็นอะไรเลย
ผมผม ผมวินิจฉัยแล้วไม่เกี่ยวกับเรื่องเชียงใหม่เลยนะครับ ครับ
ไม่เกี่ยว
ท่านท่านประดิษฐ์จะจะฝากอะไรท่านรีบฝากเลยครับ
ไม่เกี่ยว มีสุภาษิตจีนอยู่บทหนึ่งครับในเรื่องของการเริ่มต้นที่ดีครับ เขากล่าวไว้อย่างนี้ครับท่านประธานครับว่า เห่าเธอใครสื่อ
เอ้ผมผมว่าเกี่ยวกับหมาอะไรไม่ควรจะมาพูดนะ
ไม่ใช่ท่านประธาน
มันมันมีเห่าอยู่
มันเห่าคนละเห่า ผมว่าเห่าแปลว่าดีเห่าเธอใครสื่อ จิ้วซื่อเฉิงกงและอีปั้น
แปลว่า
ความหมายของมันก็คือว่าการเริ่มต้นประชุมที่ดีครับท่านประธานเท่ากับว่าเรานั้นสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่งครับท่านประธาน
ครับ โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณท่านประดิษฐ์ขอบคุณมากครับ
ดังนั้นขอให้ท่านควบคุมการประชุมสภาให้รวดเร็วนะครับท่านประธานครับขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณครับ ท่านอุตมานขอให้อยู่ในเรื่องเดียวกันนะครับ
เรื่องเดียวกันเลยล่ะครับท่านประธาน
ครับเชิญเชิญครับเชิญครับ
มันจะพูดกันคนละเรื่องเลยยังไงล่ะครับท่านประธาน ท่านประธานสภาที่เคารพ กระผมอุสมานลูกหยีสมาชิกในระบบบัญชีรายชื่อผมขอประท้วงท่านประธานครับ ท่านประธานครับ ผมได้ขอทำความชี้แจงผ่านท่านประธานไปยังเพื่อนสมาชิก ให้เข้าใจการประชุมครับว่า ท่านในเชิงปรัชญาแล้วเนี่ยครับผมจะเปรียบเทียบให้เห็นครับว่า ถ้าเปรียบเสมือนประเทศชาติของเราเป็นร่างกายแล้วก็สภาแห่งนี้เปรียบเสมือนถุงอัณฑะครับท่านประธาน ส่วนพวกเราซึ่งเป็นสมาชิกนั้นเปรียบเสมือนเชื้ออสุจิ ที่จะต้องไปต่อหน่อเชื้อทางความคิด
ท่านอุตมานครับ
ส่วนท่านประธานครับส่วนท่านประธานเองนั้นเปรียบเสมือนท่อปัสสาวะ
ท่าน ท่านท่านอุตมานครับ
ซึ่งท่านประธานจะปล่อยให้เชื้อสุจิออกหรือไม่ออกนี่อยู่ที่ท่อปัสสาวะ ว่าแล้วเชื้อสุจิบางตัวนี่มันพิเรนครับพูดไม่ตรงประเด็นไม่อยู่ในร่องในรู ท่านประธานก็ต้องสวมถุงยางอนามัยไว้ หวังว่าท่านประธานคงเข้าใจนี่ผมขอหารือนะครับว่าเพื่อให้การประชุมของเรานั้นเป็นไปโดยลำดับและจะอยู่ในประเด็นเน้นความกลมกลืนและตื่นเต้นครับท่านประธาน
โอ้ ท่าน ผม ผมก็เป็นห่วงมากท่านอุตมานท่านเปรียบเทียบผมเป็นท่อปัสสาวะ
ท่านประธานคะ
คิดว่าเราจะท้วงกันเยอะเกินไปนะครับ
ท่านประธานคะ
ถ้าถ้าเผื่ออยู่ในประเด็นเดียวกันผมวินิจฉัยว่าเป็นการหารือว่าเราก็ต้องการที่จะให้ควบคุมการประชุมสภาให้เรียบร้อยกันทั้งนั้นนะครับเราเราเข้าใจกันหมดแล้ว
กราบเรียนท่านประธาน
นะท่านท่านผู้นำฝ่ายแค้นท่านก็คอยนานแล้วครับ
กราบเรียนท่านประธาน กราบเรียนท่านประธาน
ครับเชิญเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ดิฉันเองฟังการประท้วงมานาน ไม่อยากสอนหนังสือสังฆราช แม่ ขอขอบคุณสุมาเตอเจ้า ท่านเหมือนกับตัวแทนสมุนไพรภาคเหนือคือสะระแหน่ ว่าไว้สำหรับ ไว้สำหรับฟังประโยชน์ก่อนค่ะท่านประธานดิฉันพูดผ่านท่านประธานนะคะ นี่เป็นภูมิปัญญานะคะภูมิปัญญานะคะสะระแหน่นี่ไว้สำหรับทาท้องแก้ท้องอืดท้องเฟ้อ เมื่อไม่ถึงเวลาอย่าอืดอย่าเฟ้อ
ท่านท่านสมภาคใช้สิทธิพาดพิงอีกแล้วครับ ขอให้สั้นที่สุดนะครับท่านสมภาคครับ
ท่านประธานครับผมสมภาคชูโชติ สมาชิกสภาโจ๊กจากจังหวัดเชียงใหม่ ชื่อผมอาจจะเรียกยาก ฮ้องว่าภาคนครพิงก็ได้ครับอันนี้แล้วแต่ท่านประธานจะฮ้อง ท่าน
เอาเอาอย่างนี้ดีไหมครับเดี๋ยวท่านคิดได้ท่านค่อยโทรศัพท์มาหาผมก็แล้วกัน นะพอพอแล้วครับพอแล้วครับ
ขอสักน้อยเถอะครับท่านประธานครับ
ท่านท่านรัฐมนตรี
ท่านประธานครับ
เชิญเชิญครับ
ผมผมพนมปีเจริญ พรรคฝ่ายรัฐบวมครับขออนุญาตประท้วงครับท่านประธาน
ครับ
ผมประท้วงฝ่ายเดียวกันเองเนี่ยครับท่านประธาน คือผมไม่ได้ประท้วงที่เนื้อหานะครับท่านประธาน ผมประท้วงตรงท่าทางกับวิธีพูดครับผมเหนื่อยแทนมันครับท่านประธาน แล้วผมเครียดมากนะครับ เอ่อคราวหน้าผมย้ายพรรคดีกว่าครับท่านประธานครับ
ครับผมคิดว่าท่านนัดไปตีกอล์ฟคุยกันหารือกันสักครั้งนะ
ครับท่านประธาน
ฝ่ายเดียวกันนะครับ
เดี๋ยวอีกครับขอนิดเดียวครับท่านประธาน
พอแล้วครับผมผมจะเป็นลมผมจะดมเชอเอมแล้วนะครับท่านท่านสมภาคครับเข้าใจกันหมดแล้วนะครับ
ท่านประธานครับด้วยความเคารพท่านประธาน ท่านประธานผมสมชายหนองฮีครับจากร้อยเอ็ด ขอประท้วงท่านผู้ประท้วงเมื่อสักครู่ครับท่านสมภาค ประธานโทษที่เอ่ยนาม ท่าน นี่ด้วยความเคารพนะ ถ้าไม่มีประเด็นอะไรเนี่ยนั่งเฉยๆ
ท่าน
ผู้นำฝ่ายแค้นผมกำลังอภิปรายแล้วผมพูดเนี่ยครับท่านประธาน
ท่านสมชายพูดพูด
ผมไม่ได้ใช้อารมณ์อะไรเลย แต่มันเป็นความรู้สึกล้วนๆครับ
ท่านสมชาย ครับครับ
นิดเดียวฮะ ถ้าสารแหน่ท่านไม่พอใจละเดี๋ยวจะโดนม้ากระทืบลงครับ
ท่านท่านท่านสมชายเดี๋ยวต้องให้ผมเป็นผู้ดำเนินการนะครับเดี๋ยวผมควบคุมท่านไปกินหัวบุกมาจากไหนครับเนี่ย ท่านท่านราชเขตมีอะไรครับ
ท่านประธานครับ ผมรัชเขตวีสเพนครับ สมาชิกสภาโจ๊ก โสด
ไม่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 เกี่ยวครับจะโสดไม่โสดเรายินดีทั้งนั้นนะครับ
คือที่ผมต้องพูดว่าโสดเพราะว่า
ผมประท้วง
ประท้วง
ผมผม
เพื่อเกียรติยศของ
ประท้วงครับ
ท่านประธาน
ท่านประธานครับ
นี่นี่นี่
ผม ผมว่าม้ากระทืบลงแล้วล่ะครับตอนนี้
ท่านประธานครับ
ไม่ได้เลยท่านประธานเสียหายครับ
ได้ครับบิดเบียนครับ
ต้องขอความกรุณาท่านพ่อเติ้งช่วยควบคุมบรรดาสมาชิก
ท่านประธาน
นะครับ
ท่านประธานครับ
เพราะว่าผมไม่อยากจะใช้อำนาจของประธานสภาอะไรนะครับ เดี๋ยวเปิดเปิดเปิดไมค์พ่อใหญ่นิดนึงนะครับ
ปิดไมค์ให้ปิดไมค์ครับท่านประธานฮะด้วยความเคารพท่านประธานนะครับ ขอให้สมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะครับที่อภิปรายในขณะนี้นะฮะให้อยู่ในกฎข้อระเบียบบังคับด้วยนะครับอย่านอกประเด็นนะครับ นะฮะไอ้เรื่องสาวนั้นเป็นเรื่องส่วนตัวนะฮะ
ท่านท่านจะ
ถ้าว่าคุณพูดเรื่องสาวมานะผมทนไม่ได้เหมือนกันนะครับท่านประธานนะ ให้ให้อยู่ในประเด็นนะครับประท้วงอยู่ในประเด็นนะขอให้ท่านประธานวินิจฉัยด้วยนะครับให้
ครับครับครับ
ด้วยความเคารพครับท่านประธานนะ
ท่านอุตมานขอครึ่งนาทีนะครับครับ
ท่านประธานครับด้วยความเคารพท่านประธานนะ น้องๆนักศึกษาเขามาวันนี้เนี่ยเขาให้เกียรติกับสภาครับ ท่านประธานปล่อยให้ฝ่ายรัฐบวมงูมันเลื้อยขึ้นหัวอยู่อย่างนี้ไม่ได้ครับท่านประธาน